เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกนะครับผมนะครับ ขอบคุณอย่างมากนะครับที่ท่านนะครับแวะเวียนมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาดูให้ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับนะฮะ คลิปนี้จะต่อเนื่องในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าจะมีคนมาพยายาม บอกหรือมาชี้นะครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงป้า หรือคนใกล้ชิดคนใดที่บอกว่า คนเหล่านี้มาหาประโยชน์จากลุงป้า คุณว่าคนที่จะพูดเรื่องอย่างนี้ออกมาได้เนี่ย ต้องเป็นคนอย่างไรครับ โดยมากที่เราได้ยินก็คือจะเป็นคนอยู่ตรงข้ามกับลุงป้าใช่หรือไม่ คนที่ด่าลุงป้ามา สามสี่ ปีใช่หรือไม่ จะชอบพูดแบบนี้ ทำไมเขาจึงพูดอย่างนี้ครับ คนที่เกลียดชังลุงป้าด่าลุงป้าเนี่ย ถ้าเขาทำคอนเทนต์นะครับอยากให้เขา ปิดการเปิดรายได้ ถ้าคุณจะด่าโดยสุจริตใจคุณต้องปิดสร้างรายได้ ดังนั้นคุณได้เงินได้ทองเพราะด่าลุงป้ามาห้าปี พวกคุณก็เหมือนพวกเราเรา ช่วย นะครับที่จะแก้ข้อมูลต่างๆที่พวกคุณเอาไปโจมตีทำร้ายเนี่ย และมันเป็นเรื่องที่ไม่จริง ถ้ามันเป็นเรื่องจริงพวกคุณคงชนะ องคาพยพลุงป้าไปนานแล้ว พวกคุณมันเล่ห์เหลี่ยม ด่าทำลายลุงป้าทุกรูปแบบ แล้วก็พยายามที่จะมาแซะมาทำลายคนข้างลุงป้า พวกคุณไม่จริงใจอยู่แล้วพวกคุณจะมาห่วงว่า คนนั้นคนนี้จะมา หารายได้ นะหาประโยชน์จากลุงป้า คุณกับพวกเขาเนี่ย คุณสร้างประโยชน์อะไรให้ลุงป้า หาว่าเขาหาประโยชน์จากลุงป้า เขาสร้างประโยชน์ให้ลุงป้าด้วยมากมาย เพราะการร่วมแรงร่วมใจระหว่าง คนที่เป็นเจ้าภาพแต่ละอย่างช่วยเหลือลุงป้า ในการหาเงินหาทอง ในการจัดงานต่างๆนะครับเพื่อให้ ลุงป้ามีความสุข ทุกคนก็ช่วยกันคนละเล็กละน้อยใครมีมากช่วยมากใครมีน้อยช่วยน้อยใครไม่มีก็ช่วยกำลังแรง กำลังแรงกาย เขาทำอย่างนี้มาตลอด ทุกคนทำงานใหญ่ๆให้เห็นประจักษ์แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุข ให้ เอฟ ซี มีความสุขให้ชาวบ้าน นะที่ได้มาเที่ยวงานมีความสุข ทั้งหมดมาจากการร่วมแรงร่วมใจ ของ เอฟ ซี ที พี คนรักลุงป้า ดังนั้นคนที่มาโจมตีด่าว่าเขาตลอดมายังจะมาชี้หน้าชี้เป้าว่าคนนั้นมาหาประโยชน์จากลุงป้า ดังนั้นเวลาท่านจะฟัง วลีเหล่านี้วาทกรรมเหล่านี้ ท่านต้องนึกด้วยว่าคนที่เขาพูด เขามีจุดประสงค์อะไรครับ หนึ่งสร้างสรรค์สองปกป้องลุงป้าหรือจะทำลาย กัดกร่อนลุงป้า ถูกต้องไหมฮะ อันนั้นเรื่องนี้นะครับใครที่เขาอยู่ร่วมกัน อะไรต่างๆที่เขารู้เขามีเนี่ยเขาจะเอามาปรับปรุงปกปกป้องกันเอง นะฮะปกป้องกันเองถ้ามันเหลือบากกว่าแรงสมมตินะเขาก็จะบอกกัน อ่าเขาก็จะบอกกัน นะครับ ดังนั้นจุดนี้เนี่ย คำว่ามา กอบโกยประโยชน์จากลุงป้า คนที่พูด ไม่ใช่คนรักลุงป้า เพราะคนรักลุงป้า ถ้าเขาจะติกันเขาติเพื่อก่อ ไม่ได้ติ จริงๆแล้วก็คืออยากทำลาย นะครับตรงนี้ฟังให้ดีนะครับรายละเอียดจุดนี้ต้องฟังให้ดีว่าใครเป็นคนพูด พูดเพื่ออะไรตัวคนพูดนั้นเคยทำอะไร ให้กับลุงป้าไหม เคยเข้าไปร่วมบริหารเคยเข้าไป ทำงานร่วมจุดนั้นจุดนี้แล้วเป็นที่รักที่ปรารถนาที่พอใจ ของ เอฟ ซี ที พี และ ยูทูบเบอร์ที่เขาร่วมแรงร่วมใจทำเป็นเจ้าภาพในหลายๆงานหรือไม่ นะอันนี้ก็นะครับ ก็ต้องมาพูดให้ฟังนะครับดังนั้น วาทกรรมว่า พวกที่มาหาประโยชน์จากลุงป้า พวกที่มาหากินมาอยู่กินมาเกาะกินกับลุงป้าเนี่ยจริงๆแล้วคือใครครับ คำเหล่านี้ควรจะหมายถึงคนฝั่งไหนครับ ที่ยังมาเกาะกินลุงป้าหนีจากลุงป้าไม่ได้ก็คือพวกทำลายพวกด่า พวกเกลียดชังลุงป้านั่นแหละครับ สื่อเกลียดชังลุงป้า เขาก็ขายข่าวลุงป้านั่นแหละครับเพราะขายข่าวลุงป้าแล้วมีคนติดตาม คนเกลียดก็มาติดตามเยอะ ดังนั้นไอ้พวกที่ด่าลุงป้ามาตลอด สี่ห้า ปี รู้หน้าว่ามีใครบ้าง จนวันนี้มันไปทำอะไรทำมาหากินอะไรบ้าง ก็มันเป็น YouTube ไงมันก็ต้องมาด่ามาว่ามาแซะ มาใช้ชื่อลุงป้าในการทำมาหากินนั่นแหละครับ มันไปทำอะไรได้ล่ะ นะครับเวลาพูดแบบนี้ทำอย่างนี้ให้เรามองว่า ปัจจุบันทุกปัจจุบันที่ว่ามาเนี่ยทุกปัจจุบันใครโกรธเกลียดลุงป้าล่ะ ทุกปัจจุบันใครรัก ใคร ช่วยกันนะครับยืนเคียงข้างลุงป้าล่ะ ประโยชน์สีขาวหรือประโยชน์สีดำ ประโยชน์สีดำคือพวกคอนเทนต์บาปประโยชน์สีขาวคือคอนเทนต์ ปกป้องดูแลรักเคียงข้างลุงป้า ไม่มีใครทำให้ สิ่งที่เขาทำ YouTube เนี่ยเป็นเงินได้นอกจาก เอฟ ซี ที่ดูครับ เอฟ ซี รักลุงป้า เอฟ ซี รักยูทูบเบอร์ลุงป้าด้วย ถ้า เอฟ ซี คนไหนรักแต่ยูทูบเบอร์ไม่รักลุงป้า นั่นเขาเรียกว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ลุงป้า ถ้ายูทูบเบอร์คนไหน ไม่รักลุงป้า เขาก็จะไปทำคอนเทนต์บาปทำให้ดิสเครดิตลุงป้าทำให้ลุงป้าติดลบอันนั้นเขาไม่เรียกว่ายูทูบเบอร์ลุงป้า นะครับมันก็จะได้นิยามนิยามคำออกมาอย่างนี้นะครับดังนั้นวาทกรรมว่า จะทำลายคนใกล้ชิดลุงป้าโดยบอกว่าคนเหล่านั้น พยายามที่จะมาหากินหาผลประโยชน์จากลุงป้าอ้างชื่อลุงป้าหาผลประโยชน์ ถ้าคนเหล่านี้คือฝั่งทำลายลุงป้ามาตลอด คุณจะเชื่อเขาไหม นะครับ อันนี้ต้องรายละเอียดให้ดีต้องมีหลักฐานให้ดีนะครับมีหลักฐานให้ดี นะครับส่วนใครมาแซะมาด่ามาว่าลุงป้า ถ้าเรายกย่องว่าเขาเป็นคนดีก็คงไม่ใช่แล้วล่ะครับ นะครับดังนั้น วิเคราะห์ให้ดีเรื่องตรงนี้นะครับนะฮะ ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็ต้องนะครับอยากให้ลุงป้ามีความสุขอยู่ม้อๆแม่ๆตามที่เขาทำอยู่ ส่วนพวกเรายูทูบเบอร์ลุงป้า เอฟ ซี ลุงป้าก็ต้องช่วยกันรณรงค์นะครับในการสนับสนุนสินค้าลุงป้า